แดงก็ไอ้สังก็ไปเคียง
ไปจองไอ้สังเด้อ
อีหยังวะ กูก็ไผ่นี่ เอาบักแบ่งเขาบักสังตัวนี่ มิตรคูมิตรบวกครูปรับมาอยู่ทางกันบ่เวิร์กกันล่ะกันดูว่าแล้ว
ถ้าใครแตกโค้งนะเรียบร้อย
เฮ้ย
เอากระจาย
ใหม่นะ
เขาเล่นระบบดาวกระจายเขาเล่นระบบดาวกระจาย
กูจองกับใหม่นะ
แน่นอนไอ้เก้งเขาเล่นระบบดาวกระจายเลยไปมันขาดทีละสองทีละสามเลยก็ดี
ทำไมวะเนี่ย
ตัวใครตัวมันเว้ย
ไว้เพียน
เออตายแล้วกู ตายมึงระเบิดมันจะโขกเลยล่ะ
มึงเป็นอย่างทอม
ถือว่าได้ท้อมว่ะ
เยังนี่หนามึงอ่ะ
เราจะใส่
แบ่งอีก
เอ้
ยมองความสี่เหลี่ยม
สาเปิดระเบิดไปแล้ว
กำลังอีลูกไป
ไม่ตายเอง อะไรวะตะเกียบไม่ตายอ่ะ
ปืนกูจวดจังสิ
ทั้งยิงทั้งระเบิด
อ้อมไปสวยนาลานาลาอ้อมไป
ไปต่อ
บ้า
หลังหลังหลัง
แตกแล้วแตกแล้วสวย
มาดิ มาดิ
สองกระบอกยุดสองคนที่แตกนะไอ้นัทก็ไปน้อยไหม
นาเด้อ
แตกนึง
เออหนัก
เอาไอ้แจ็คนี่กูแน่ทอมกูบ่มีเลือดถูกกับเรากูสิแตกแล้ว
โอ้กูอีละสิตายอ่ะมันมาสองแล้วมาซอยกูเนี่ย
มาเผาอยู่พี่เผาอยู่
เฮ้ย
ยิงบังงัดแบงยิงบังงัด
แตกแล้วแตกแล้ว
โอ้
มึงนัดไม่ตาย
มันมาหมอบมันบ่หมอบ เอามันทอมเอามัน
แม่งตายเฉยอ่ะ
ทำไมอยู่ข้างหน้ากระท่อม
หลังมึง
โอ้ยไอ้เก่ง
เห็นหมด
ไอ้เก่งไปเขาขึ้นมายิงแสดงได้ว่ะ
ไอ้สังนี่แตกแล้วนั่น
ไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่
กลัวเอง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 
งานเขาว่าเนี่ยโอ้ เรื่องเนี้ยสอง หรือใจสองมึงนะปืนสีสอง
บ้าเอ้ยบอกได้ซื้อระเบิดมาอีก
มันก็แพ้เข็ดว่ะ
ผมนี่มันถึงจะโจอยู่
ไอ้ไม้ว่าแตกไอ้ไม้ที่แตกไหมของหัวไหมว่าหันไหม
โอ้ยโดดหนีแทบแล้วเหรอเนี่ย
ไม่โดนแล้ว
จะตายลูกเดียว
แล้ว
ตาย
บังคับไปใส่เอาสิแล้วเริ่มเกมมั้งกูท่านเห็นมึงอยู่ท้อง
แล้ว
มึงอยู่ใส่เพียน เฮ้ยเอ้ย กูมีแต่ตายตาย
มันเรื่องภาษาเมื่อกี้
ยังไม่ได้เพชรแรกเลย
เฮ้ยซอยกูนะ
เห็นบอกสองก็เกียร์เดี๋ยวกูรู้ว่าพี่ไฟสองคนนี่ ช่วยด้วย เฮ้ยข้างหน้ามึงเพียน
เก่งไอ้เก่งขาชาร์จเลย เก่งขาชาร์จเลย
สวย
สองกระบอก สองกระบอกเจ๊ทำให้เจ้าไอ้ไม้ไอ้นัดเด้อ ไอ้สังซ้ายสุดไอ้ไม้ไอ้นัดซ้ายสุด
สวย
สังไอ้นัดซ้ายสุด
นี่นี่
โอ้สิคิดสิคิดช่วยด้วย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 
อุ้ยละสิตายอ่ะ
ปืนทอนไวแท้
เฮ้ยระเบิดอยู่ไหนดิแบกระเบิดเด้ออยู่ขวา
แตก
โอ้ยบอกนัดมาขาด แล้ว
ยังสิเสยอุตส่าห์มอง
ชาร์จ
ถึงวันสัง
แตก
โอ้บ่ตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ้าเอ้ย ตาย
นี่
สวย
บ่ได้ไม่น้ำว่ะได้แล้ว
สวยเพื่อน
เพชรสู่เขา
แต่มันดึงระเบิดว่าใส่
เก่งเลยนี่ตานี่ เขาได้ด้านดีเขา
โอ้ยบักแบงนี่หยังอีกกูยิงระเบิด
มันยิงระเบิดใส่กัน
เขายิงระเบิดใส่กันแล้ว
ไอ้นัดยุคเพชรแรกไอ้เก้งนัดยุคเพชรแรกว่าหันเนี่ย ไอ้นัดก็เขาอยู่เพชรแรกกัน
เขาอยู่ใส่ทอม เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
รถเขาอ่ะ
บอกเขามาเลยเพชรเลียเฮ้ยเขามารถไฟ เอา
ไอ้
ตาตอนแรกมองอยู่ไม่เห็นพอหันหลังให้ปุ๊บมาเลย
โอ้ตายตายสังสวยกูเนี่ย
ไว้เรียนไว้เรียน
เดียวตายเลยว่ะ น่าเสือเลย
ไอ้สวงโอ้ยนี่บอกแบงอีก
บ้าเออระเบิดบ้า
เระเบิดมาดันแล้วไม่ต้องห่วง
สวยแบง กูเกือบ
ไอ้ไม้ตนาเด้อ
กับระเบิดเทียบ
เย็นเนาะใจเย็นใจเย็น แตก
ไป ปั๊บระเบิดบักนัดก็หลายเสียดูหนิว
เอาละ
วางหันมาที่แตกกันแล้วมั้ย
เพียบเลยข้างหน้ามึงอะสัง
หนีแล้วก็
เขาหลังอีแลนขึ้นไปห้องนั่น
เกือบตายไปนึง
ได้หนึ่ง
ไหว
บ่เดียวสองยังบ่ได้ ไอ้ไม้ก็ไปไม้ก็นาอยู่บังเกิดที่สองเด้อบังเกิดที่สองบังเกิดไม้ที่สองถัดไปอ่ะ
มึงเอาหลัง
ไอ้ไม้หมอยบังเกิดใหม่ที่สอง
กลางรถไฟกลางรถไฟ
คุ้มกันด้วยคุ้มกัน
รถไฟมากลางบ่ นี่ไหน โอ้ยเราเบิดบักแบง บ้าเอ้ย เขาไม่ใช่
โอ้ยโดนต่อยตายเลย
ตายว่ากู
ไฟอยู่ขาบอกพร้อมตายอยู่
เออ
โอ้ยอย่างกับปืนคือว่าแตกดูนี่
สวย
ไอ้เขาผู้ใดเห็ดมึง บอกกูมา
คือตายอยู่เลยแต่เพื่อเสียบจอยโทเบอร์เรื่องน้อยนี่ก็สิโมโห
เอามาดีละ
สิโมโห ธรรมดาเลย
เฮ้ยผู้ใดยิง
อายุเพชรแหลกเขาอายุเพชรแหลกพี่ก็อายุเพชรแหลก
เอ้ย
โอ้ยหมองนะเสียวอันนี้เถอะวะเสียวระเบิด
เอาไปเมียนมันแบบเขา
เสียวไม้บ่คักเลย
บักนัดอยู่ข้างบน
โอ
เห็น้แล้ว
ยเฉียดก่อนดึกมัน
อุ้ยทำที่แตกแล้วผู้ใดก็ยิงให้แน่10ยิง 10 ยิง 10ยิง 10
ไว้เพียนเหลืออีกเก่งอีกเด้อ
ไม่ว่า
ในตู้รถไฟตรงกลางพี่
สวยสวย
เขาเรียนไปทางบุญแล้วเรียนไปทางบุญแล้วทางเข้ามา
เขาเหรียญงานพี่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยหลบหลบกระตายอย่างวะ
โอ้ยสิถึงระเบิดว่ะ
ดึกพี่ไหมดึกของพี่ไหม
แล้วสิ่งนี้ผู้ใดแขนรู้ไหมมันจริง
โอ้อะไรนี่ไม่กับ
โอ้ยผมเดียวเห็นงู
โอ้ยบอลถึง
โอ้
กำลังไป
บ้าเอ้ย
ผม
น้องกำลัง
กูดี
ผมดึง
ไปพี่
ตาย
ระเบิดใส่แล้วทอม
กูบอลเต๋อ
อุ้ยระเบิดพวกนี้ล่ะ
สวย
นี่ถือที่หยังวะ
ไอ้เก่งหามันยิงไอ้นัดสีแตกแล้วหามันยิงไอ้นัดสีแตกแล้ว
โอ
สวยโอ้
สวย
้
มีเพื่อนเว้ยกูมีเพื่อน
ใจครับมาขอบใจพี่ว่าเพื่อน
กูมีเพื่อน
เออ
เขา
แตกสองรัวรัว
ก็เข่ากันดีเขาก็ไปขาเขาแตกแยกกับเขากันวะ
เอาละอยู่ดีเฮ้ย เฮ้ย เนี่ย
สตันไปแล้วสตันระเบิดไปแล้ว
แตกหนึ่ง
แตกสามรัวแยก
โอ้ระเบิด
แตกสอง ป๊อดบักแบงสตอป400
ไอ้นัดไปเอาเพชรแล้ว ไอ้นัดไปเอาระเบิดไอ้เก่งอยู่ทั้งถังรถทั้งถังรถไฟทั้งตู้รถไฟ
บ้าเอ้ยมึงอยู่ไหน
ไปข่าวผู้ใดครับ 400
ข้างบนอยู่ข้างบน
โอ
สวยเพียน้
ยกูบ่เห็นเขา
ป๊อดบักแบงสตอป400เอาละเอียเอก
ป้าบอกงานซ้ำเก็บเผ็ดไปเรื่อยวะ
เขาอยู่เพชรแรกเขาอยู่เพชรแรก ทำในเพชรสอนอันเพียแตก
เอ้ยหงายอุตส่าห์เห็นเขาก็หน่อยไหม ยึดตู้รถไฟถ่ายมือนิด
ไกลไปเฮ้ย
ตัวเลยเหรอ
ยังอีกเหรอ
แค่นั้นเล็ก
โอ้ยยิ่งมัวมัวมากกระถือ
สวย
ไอ้เก้งไปตรงกลางพี่ไปตรงกลางนึง
ไม่ได้มั่วนะ
เฮ้ย
ไอ้เก้งตรงกลางนึง
บ่ห่างบ่ห่างแปดโตตื้อไว้เหรอ โอ้ยระเบิดโอ้
อุ้ยตายอยู่แล้ว
เอ้ย
บ้าบอดึกมัน
แบ่งตายแบ่งตายแบ่งนี้เดียวสอง
ดึกมันไม่สั่ง
ตายแล้ว
ยังผีไม้ข้างหน้าพี่ผีไม้ข้างหน้าบังเกิดซ้ายมือไปเนี่ย
โอ้ยเขายิงมาเขาไม่ต่อยแล้วขึ้นกลางขึ้นกลางขึ้นมากลาง้
โอ ยบททันแล้วนัดมา
โอ้ยทอมสา
นี่แตกสอง
ดูดีเขาคือเก่งขึ้นมาตัวนี้
เกทอมได้หรือไหม ยังไงนัดผู้นึงเกทอมไปแล้ว
สั่งให้ใส่สั่งให้ใส่ สวย
ไอ้เก่งขึ้นไปทางไอ้ทางก็ได้
นี่ปืน
สวยเพียนอ้อมไปนั่นละ
อยู่ใส่สังกูจัดการมันเอง
โอ้ยถึงว่าท่านอยู่บังเกอร์ที่สองถัดจากไฟ
เอ้ยก็เดี๋ยวตายเลยว่ะ
บังเกอร์ที่สองถัดจากไฟนะอยู่หันบังเกอร์เขียวที่สอง
มา
กูเองกูจัดการเอง
ระเบิดโอ้โห สวยเพียน
กูถือ
เขากำลังเรียนไปอีก
กูถือระเบิดบักใดวะครับระเบิดทีมเจ้าของเงินแหมบ้าบอ
ไอ้ถังแตกแล้ว
หลัง
แป้งแตกแล้ว
ถึงว่าทัน หันว่าทันว่าหัน ตะไหนเก่งไอ้นะตะไหน
โอ้โหโอ้ยกูเรียนงูไปเก่งกูว่าเป็นทีมเขา ทีมเขา บ้าเอ้ย
มึงไปยิงยังอยู่ไกลปะนั่นโน่น
แตก นี่สตันไปแล้วนึงโอ้ยถือระเบิดไหม
สวยพี่ไหม
สวยพี่
กำลังอยู่มาหลอยเนี่ย
เก่งมาพรึดตายเลย
นี่มันเขียนแข็งไว้หลายใจเย็นใจเย็นเนี่ยกู
นี่มันปืนทองนะ
ป้า
มึงบอกแบ่ง
ด้านดี
ป้า
ดอกว่าด้านนี่หยัง
บอกแบ่ง บอกแบ่งนี่ผู้เดียวเลยอ่ะ ป้าบอกแบ่งบอกนั่นตายไป16จ้ะโอ้ย
สายบูสายบู
ตายเก่งไม่ค่อยได้เลยตา
บอกนั่นยิงผู้เดียวเลยเหรอ
ด้าน
ตาทอมทำไมท็อปฟอร์มเลยวะตาทอม
เขาทำฟอร์มเรื่องมือกับไม่กับเปลี่ยนจอยไม่กับแพ้แล้ว
ผมไม่เห็นมันสักทีอ่ะพี่เล่นไปครึ่งเกมไม่เห็นไอ้ทอมสักที
มันเริ่มว่ามันเริ่มทะเลาะกันแล้วมันมาหากันบ่พอ
ไม่มีใครแบกพี่เลย
ก็ใหม่เบียงหมดยังเนี่ยเพื่อน
พี่ความไม่เพียน
โอ้โห
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึง
เอาไหมคนละครึ่ง
ไปเลยไปเลยก็ได้ไปเลย
ใจมึงนี่นะ
กูซื้อมาสองขวดกูกินไปขวดครึ่งแล้วนะ ไปลงร้านปะก้อยเลยน่าจะยัง
คือว่าไป
มันเจอจอยโบข่อยโบ
ได้ กูตอบพร้อมเลย
ตะกี้จอยแล้วมาด่าสูตรเก่งไม่ได้เพียงแล้ว
มาดิครับ เรียนสีทอม
ยิงปืนคงไว้ตัวเจ็บตัวแดดตำรวจโอ้
เอ้ยทอมมึงไอ้ ของไอ้ที่ว่าซื้อจอยถืออะมึงยังเหลือวะ
เออหมดเขตมันทันว่าไปบวกจอเดียว
ตายตัวเท่า
เออเปลี่ยนหัว
ได้ บอกแค่500นึงก็เลยนั่น
เออ แล้วมึงก็ว่าบอกล่ะ
เขาก็บอกวันที่3ธันวา
ตอนนี้ของกูเจ๋งไปสองบ่สองดอก กูสิส่งไปให้บอก
ไอ้เก่งก็ร้องเป็นหัวไป
เด้ยโยนพาหลาไม่กูอีกแล้ว
มันบ่
เขาเป็นได้อยู่นะ เออเขาเป็นได้อยู่ แต่คนอื่นเป็นมันบ่ได้บอกแบ่งบ่ได้
ที่เคยเป็นไหนช่วงนี้ว่าหูเป็นหยังคือหลุดออกไปบ่
ทำไมเดี๋ยวนี้เกมมันอัปเดตอัตโนมัติเลยเหรอแม่ ที่ไม่ได้เปิดมา
ใช่พี่
บักช่วงมันเข้ากาไอ้นี่บ่แม่น
เริ่มหนึ่ง
มันอัปเดตอันนี้
ติวะ
เกมใหม่ๆมา
หรือเปล่าพี่มันอัปเดตอะไรนะ มันอัปเดตอันนี้เฉยมั้ง
อัปเดต มันติดตั้งให้หมดไหม
อัปเดตเวอร์ชันอ่ะ
ยังไม่ เก็บ
ว่าไปสู่
เกมใหม่ๆมันก็
เออของผู้ใดก็บ่ไป
มาติดตั้งให้อัตโนมัติเลยนะ
บอกให้ไปซื้อคอนเสิร์ตแล้ว
มันเตอร์มันที่หกคนได้แบบนี้บ่ดูนี่โว้ยเนาะ
มันฆ่ากันได้บ่
มันก็ไปแล้วกันไหน ไป
มันฆ่ากันได้บ่
เออ
ไว้บ่ว่าจะขาดแล้ว
ก็อดิตีแหมก็อดิตีแหมสไลด์ยิงได้ไหม
สู้กันบ่ได้กัน ขอดิตีดีกว่าขอดิตี
ใจสวน กูมาอีกว่ะ
ก็อดิตีข่อยไอ้ทอมมาหลดใครบอกมันบ่มีปืนแบบนี้อยู่แล้ว
เอาแล้วมันคือไปยากแท้เดี๋ยวนี้
หืม
เออมา
เอาไว้แล้วคุณอาสาชีวิตคุณรอดเลยครับว่า
แข่งเก่าอ่ะแข่งเก่า
มีได้สามตัวเอง
เว้ากันซื่อๆก็ม่วนโลดเด้เกมบ่หาแต่เล่นเด้
สุมือ ผู้สาวจะได้มาโชว์นมคัก
เออ
เอาระเบิดมือไปดึกไอ้เก่งว่าระเบิด
แท้ เบิ่งกดไลค์อย่างเดียวแล้ว
เขาก็มาปาร์ตี้กันก็ม่วนเลยเนาะ
วันนี้บ่ได้กินแล้วอ่ะ
บ่ม่วนเลยช่วงนี้แพ้ ตลอด
มึงหยิบมาเลยเบียนกูดึกแม่นบ่ต้องห่วงดอกกูไปสอบมาแล้ว
กูส่ง
เออถ้าทีมของท็อปมันกิบเนี่ยเนาะเออว่ะ
หยิบบักแขวบ่ได้ประโยชน์อิหยังเลยบักอ่านบ่แตกแขวเลยดิ
โอ้กูเจอโดนเจอระเบิดมัน เทียสองเทียผมเนี่ยเมื่อกี้
เอาเขาระเบิดมันทำงานเรื่องหนึ่งมันมีหิมะ
กูไปยิงระเบิดใส่บักแบงเห็นไหมบักนั้นมันไม่เห็นที่ว่าระเบิดไหมกูงึดเลยว่ะ
อืม
เออต้อง
ไม่ได้ซ่องเพื่อนแล้วเถื่อดอกย้ำหอยเรียน
กูบอกว่าแบงระเบิดกูก็ยิงแหม
มาเห็นบักยิงระเบิดให้กันทีละ
โอ้
แตกที่นี่
สวยเพี้ยน
พี่แต่แล้วไอ้เก่งอีกนิดนึงไอ้สังแช่นะพี่เอาก็ได้พี่
สวยเพี้ยน
เฮ้ยบ่ตาย
บ่เสียดีละ
โอ้ยแกงเหลือนิดเดียวทำเหลือ78
78ที่เหลือ
โอ้
ยิงถือแล้วฟ้าหนัดโอ้ยเหนียว
บอกท้องกับชาติโกรธเลี้ยวเลยเพราะได้ยินว่ากูนี่ตายบอกกันเลี้ยนแบบว่าบ่คิดชีวิตเลย
เลี้ยนแล้วเลี้ยวตาย
โอ้ย
ทางกับบ่ได้
แตกนึง
อะไรวะ
ปั๊บ มันยิงปีใหม่อยู่ทางหลังคุณน่ะ ทางหน้ามันบ่ยิงเลยว่ะ
โอ้สิตายกับบ่ตาย
กูนี่ล่ะสิตายอ่ะ
เดี๋ยว
บ้ากูได้ยิง
ท้องเนี่ยมาพากูหยอกเขายุ่นบ่ตายเลยเนี่ยนี่พากูยิงไก่
โอ้โหดูดิโคตรไวเลยออโต้อีกแล้วเทอร์โบแน่นอนเลยทำไม
มาดิละพร้อม
เอาเสียไปไหนแล้วล่ะเอา
โอ้มาถึง
ระเบิดอีกแล้วโอ้
ทำไมข้างหน้า
ระเบิดนี่มันคือมีความอยู่ตลอดเลยโดย ไอ้พ่อยามไหนเจอแล้วระเบิดนะ
เขามีทุกด้านเลย
ป๊าดโถว่าตายเสยสามแล้วพี่ไม้ข้างหน้า
สวยทำไมสิตายแล้ว
เลี้ยงกูไปกวางแล้วไงละคน
อีเสาหกทำไมมันรัวขนาดนั้นหรอวะ
บังนาจุ้งนะ
ทำไมโกง
โอ้เขาอยู่เหมือนทีมเลย
ไม่ได้โกงพี่ใหม่ไม่ได้โกง
ดูดิอะไรวะเนี่ยดูทำไมมีหลายตา
เอออยู่ข้างหน้ากูตัวนี้
ข่อย
ไผอีกล่ะทางไหน
นี่ระเบิดมัน
นาอยู่ไหน
เขาอยู่ทางไหน
สาน้ำเด้อเขาอยู่สาน้ำเด้อ
ไอ้นาว่างหันไปอยู่ข้างในแต่ไปตรงกลางบันได
กูเห็นแล้วบอกพร้อมอยู่ข้างหน้าผม
ไอ้นาอยู่ข่อยพี่เอาทางพี่แล้ว
มาเลยมาเลย
โอ้ยบอกป้อมมาตั้งใส่
ปั๊มบอกแม่ง
ระวังแบงแบงแบงเข้ามาแล้วเพียบระเบิดระเบิดระเบิด
ดึกมัน
บ่ทัน
เก็บสามเก็บสามเก็บสาม
มึงต้องแบกมึงทีนะแม่
มาแบกใกล้ๆกูนี่
กูเปลี่ยนจอยแล้วเพื่อนกูเปลี่ยนจอยไปแล้วมาเลยมาเลย
พากูเรียนไปตายเลย
เขา
อยู่ใสเขาอยู่ใส
ตู้ห้างครับผม
เดี๋ยวเขาไปหาตู้ห้าง
เขาเห็นแล้วลูกกระสุนถากหัวกูว่าผู้ใดยิงวะ
บ้าเออ
สวย
มันดึงระเบิดสวย
โอ้
บักด้านสีตายแล้วยังไม่ถึงระเบิดแบงระเบิดอยู่ใส่มือมึงอะคือบ่ยิงถิ่มนะ
บักนัดมันโผล่มาว่ากันมันเลียนหนีไปแล้ว ระเบิดระเบิด
เขาอยู่ไสวะ
แดนนี้
เมื่อกี้แหวกูหลบขึ้นจากหัวแหว
ไปตรงกลางกูห่างตรงกลาง
ระวังขวาแบง
เขาอยู่อัน
ขวามึงอะ
บ้าเอ้ย
ป่าเออไปอยู่หนาว
โอ้เสียงปืนไหม
ขวา
โอ้
เตียวกันเลยวะ
เออ
มีเลือดแตกเลยลูกปืนกับเบิดแตก
หัวเก่งหัว
ลูกปืนข่อยก็ไม่ป้อลูกปืน
อะไรวะโอ้สปริงมาอะไรเที่ยวอะไรกับกูเลยวะ
หลังดึกกูปืนเหลืองเลยวะ
เพื่อนกูขอ
บ่ให้บอกว่าบ่ให้
โอ้โหเอาตะขอมาเลยเหรอ
โอ้โอ้โอ้ทางไหนล่ะ
เฮ้ยกูถืออีหยังกูก็
โอ
เก็
้
ฟงไปเลย
บสอง
อะไรวะแป๊บเดียวทำไมมัน5 คิวไปแป๊บเดียว
สิ ระเบิดอีกแล้ว
วะ
คือ กระโดดได้5 คิวแป๊บเดียวเองนะ
กับตาย กูว่าได้ยิงไผ่เลยนี่มันด้านกูจริงหรือเปล่าวะนี่
เจ้าไอ้เก๊กจะกดเอาเบิ่งไว้ในตัวเดียวนึง
หนักหนักหนักกูว่าหนักกว่าเขาอีก
ยิงไว้ก็บ่ตายยังว่าเดี๋ยว
โอ้คนยืนถ่าเล้งเลย
เปลี่ยนปืนกันเปลี่ยนปืนกัน โอ้เขียวอ่ะ
ยังไงมาแล้ว
เฮ้ย ระเบิด
เอ้าไม่โดนเองแต่ตึ๊บ เอาตามไป
ระเบิด
โอ
เลย
้
เรื่องออกไปแล้ว
ของหัวแล้วสองสามนัด
แล้วผมไม่เห็น
ผมไปเอาท้ายหัว
แบงดึกมัน
ระวังเขาโยน
ตรงนี้ก็บอกท้องวะ
แต่มันยี่เดียวกันดึกเขาหัวไปเอาหันว่าไหววะ
เขาโยน
เอ้ย
แม่งเอ้ยเขาทำเลเขาบ่ดีว่าหม่องนี่ตายแน่
กระสังมาแล้วโดนยิงกระสังก็ได้วะ
มาเถอะ
โอ้ยไม่ติดเตียอะไรงี้ไหมนะ
ไอ้กู
ลอยก่อน
โอ
หลายแท้เลย
้ ยว่าแล้ว
โอ้ หมด
สวยเพียน
บ่รอดดอก
ถึงเลยว่ะ
สวยสวย
ให้หมดเลย
ทำเลมันบ่ดีหม่องนี่ไปหม่องพ่อขึ้นน่ะมีแต่เขายิงเลยเลยหม่องเมื่อกี้นี่แม่มึงนี่
เก็บ
ดีมากเพื่อน
มึงเข้ามา
เฮ้ยกู
เฮ้ย พี่ไม้อยู่มาพี่มาพี่พี่ชายมาทางนี้
ตาย
เขาอยู่ใส่พี่ไม้ใส่ว่าพี่ไม้ใส่ว่า
ขามัน
เกือบแตก
หาแล้วไม่เห็น
ใกล้ตายแล้วบักแบง มันบินผ่านแล้ว
พี่ไม้เราไปใส่วะ
แม่มึงเอ้ยมันอยู่ใส่วะ
มันบินผ่านแล้วมันบินผ่าน
ข้าง
ว่า
แล้ว
ล่างข้างล่าง
จะสั่งคือหนีไวเลยว่ะ
พร้อมเลยซอยพี่ไม้นะ เฮ้ย มาเลยสั่งวันวันพี่
อ่าโอ้กับมา
ได้แล้วพี่ได้พี่ไม้แล้วได้พี่ไม้แล้ว
พร้อมไปซอยพี่ไม้นะ
กูก็หาอยู่หายไปไหน
เอ้
คิดหนีบ่
ย
มาพี่มา
ไก่มันก็คือ
คิดหนีบ่
ปืนกูเหมิดว่าทอม
โอ้สตันระเบิดเทวดาเทวดา
โอ้ยไม่ตาย
โอ้ทั้งหน้าทั้งหลัง
อุ้ยนาอยู่ทางคุณอุตส่าห์
สวยสวยแล้วไปเจ๊งแล้วไปเจ๊ง
นี่อย่างนี้ข้าวเดียวคือตาย
แล้วก็เจ๊งแล้วก็เจ๊ง จะเจ๊งไปไหนวะ
ไอ้ตา
ยังไงแถวเขาแล้วฮะ
โอ้
เก่งไอ้ไม้ขอหลัง
กูมีลูกปืนวะ
อุ้ยละบักนาจิตตายดึงมันแม่เพื่อน
สวยพี่ไหม
นี่เรียงมันระเบิดกูไปถึงใส่วะ
เขาแล้วเขาแล้วแบงค์
อะไรวะเนี่ย กาจะสั่งได้แล้วนะ
ระเบิดกูขึ้นมาเสีย
สวยเพียง
ไปทางขางวะ
อ๋อสั่งปืนเรื่องเขาอีกแล้ววะ
ไอ้ฝั่งขวาฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ซ้ายเลยพี่
มาจากไหน
ระวังพี่ไหม
โอ้อะไรโอ้หาไม่เจอเลย
แถวข้างหลังมึงแถวข้างหลังมึง
โอเค
ระวังระเบิดเด้อ เอาระเบิดแม่คือยิงบ่แตกว่ะ
ข้างในละสู ไปแล้ว
บ้าเอ้ยเขาเสียไปเสียละ
อยู่หัวบันไดนี่นะอยู่หัวบันได
บ้าเอ้ย
เก่ง
โอ้ยเก่งเหลือ16
โอ้ บ้าเอ้ย ตายบ้าบอ
เสียงยังไม่สั่งเลย
ดึงมันแม่สังเอ้ย
เขาเพียง
สวยเพื่อน
เอาปืนทองแล้วยิงกูอย่างเดียวเลย
ว่ารถเพื่อนชีวิตนั่นหมดลูกไว้
แลมโบทอมอ๋อแลมโบมาพร้อมกันบ่ แลมโบลีเลือดเขาไหม ทอม
โอ้ยเพลงยิงไงเก่งยิงไงทำไงสิแตกแล้ว
สวยแตกสองไอ้เพียงสวยเหลือพุทธนิด
ยังวะ
ของหนึ่งเนี่ย
บักใดยิงกูอยู่ฟังนี่วะ
เอากระบอกให้เก็บไปท้องหันบ่ได้เห็นว่ะ
ไม่หนังกันละถ้าเป็นหนังกันละเพื่อนถ้าเป็นหนัง
ไปบ่ถือเลยข้างหน้าแม่ง
หนากูเต็มหนากูเต็มเลยหนากูเต็มเลย
จะคิ้วจะคิ้ว
ระวังขวาเด้อระวังระวังเอามาทางขวาเด้อขวาประตูกลางเด้อเดี๋ยวฟันกูจัดการ
กูดักเองกลาง
ฟังกูสามฟังกูสามฟังกูสาม
กูคุยแล้ว แม่งเลยมาดอกเสียเวลาสวย
อะไรวะ
ทำอยู่มุมไหน
เก่งนี่ทั้งบันได ระเบิดระเบิด
โอ้
สวย
ดึงไว้
ไอ้สัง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 
ดึงไว้แบงค์สังดึงไว้
สังแตกแล้ว
โอ้ ตาย
เออ
งัดมาต่อยทันว่ะ
เรียน
หัวเรา
ประโยชน์อดสูย
พร้อมขอบพร้อมเดี๋ยวว่าตามเอาไม่หยังดิโอ้ยระเบิดอีกแล้ว โอ้มันไปติดนี่หยัง หนีว่ะว่าหนึ่งเนี่ย โอ้ขอมุดเดียวเลยเด้อตานี่ เฮ้ยเอาคลิปไปลงติ๊กต็อก
เฮ้ย
หัวแตก
สามหนากูสาม
แตกนะยึดด้านหน่อยเก่งเลย
อะไรวะรีเลือดกัน
หน้าสามเลยหน้าสามหน้าสาม
อยากเห็น
ไม้สาม
เฮ้ยไอ้เก่งมาแล้ว บักแป้งอยู่ไหน เอ้ย โอ้ ระเบิดไอ้เก่ง
เหี้ยกู
บ่เล่นบักไก่ระเบิดบ่เล่นบักไก่ระเบิด
มึงมา
พร้อมนี้ก่อน
โอ้ยดึงมันดึงมัน
ไว้เพียน แบก
เขาชาร์จเลยสิตายแล้ว
เก็บสามไปลงติ๊กตอกไปมึงเห็นเป็นบ่
บ้าเออ
ไหวเพียน
โอ้โหที่ระเบิดที่เราอยู่
แม่งเลยเขาใส่
โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวมัน
บ้าเลย
นี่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 
ไอ้นัดเดี๋ยวมาหา
บ่บวกเลย
โอ้ยบักไหนบักเข่าล้างดี
นี่
ยิงนัดอีกนะยิงนัดไหน16
โอ้ เนาะ
เอาล่ะเขาเสียแล้วเพียน นี่
โอ้ยคนละทางเลย โอ้
ไล่ฆ่าเลย
ยมันถึง
เขาอยู่ในตู้ห้าง เฮ้ยโอ้ยมึงมาบอกกูเสียวมากูเสียวมา
โอ้ยอย่างตายแล้ว โอ้ยนี่ยังไงก็ตาย
ตายไปเก่ง
ระเบิดโอ้ บักแบงแล้วอ้อมหลังเลยแท้เลยมันเงียบ
แบงขวาใช่ไหมแบงขวา
ขวาเหรอ
แบงมาฝั่งขวาแต่แบงมาฝั่งขวานะ
แลมโบสู่เขา แลมโบมึงอย่าใจสอ
โอ้บ้าเอ้ยกูขาแล้วโบตายอย่างดี ดึกมัน
โอ้ยอย่างไรโอ้
เอา
มันคือสีแบบ
นี่
ว่าทัน
สองผมว่าสองแบบมัว บเรียนเลยจ้าเขาพอดีการลงทีมเขาสอง
บัว ทีมไปก่อนทีมไปก่อน
เกือบไปเก่งใส่ปะ
โอ้โห
เรียน
เบิดมาตั้งแต่อีก
ข้างหลังเขา
เขาเก่งอยู่มาแบบนี้เลยนี่
โอ้เหลือง
โอ้
ไหวเรียนสวย
มันกันจะตาย
อ๋อ ด่าน
บอกท้องผู้เดียวเลยเนี่ย
ด่านเราประโยชน์อดสูอย่างป้า
โอ้ยิ่งไปว่าได้เลย
ดูตัวแอสซิสต์ตั้งเก้า
แล้ว
เด้
บอกแล้วตัว
เราไม่เน้นเข้ารอบเราเน้นมีส่วนร่วม
บอกท้อมมึงเป็นไรขากูก็เดียวเลยดีเว้ยป้า
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อแต่ว่าข่อยได้ที่หนึ่ง
กูจอบอกทอมเด้อ
ข่อยเป็น
โอ้
ซัพพอร์ต บ่มี
ทำไมเอาเบียร์ไว้กูหน่อยเพื่อน
ยิงบักทอมแลนไปยิงเขาล้มลงเหมือดเราข่อยไปบ่ทันนึง
ไปบอกแล้วว่าจะข่อยโม